สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยบ่ายนะครับ วันที่ 29 มีนาคม 2561 นะครับ หุ้นไทยบ่ายนะ บ่าย เที่ยงก็ออกไปแล้วนะครับ 18195 เข้า 1 นะครับ แต่หลุด 1881 นะครับ เข้าแต่ลือ1ตัวเด่น เราก็มาว่ากันต่อนะครับ ไทยบ่ายนะ เด่นบนล่าง 5 6 7 นะครับ เน้นที่ 6 กับ 7 นะ ไทยบ่ายนะครับ 5 6 7 เน้นที่ 6 กับ 7 นะครับ จดนะครับ จดทุกตัวนะ ราคานี้จะหาคู่เจาะนะครับ คู่เจาะ 5 6 7 เด่นที่ 6 กับ 7 นะครับ ตั้ง 6 เลยนะครับ 68 69 60 61 62 63 64 นะครับ 78 79 70 71 72 73 74 เอาทุกตัวเลยนะครับ 5 เป็นตัวกันนะ 5 เป็นตัวกัน เอาทุกตัวนะครับ 5 6 7 นะ 58 59 50 51 52 53 54 นะครับ 5 ตัวกันนะสำหรับ 6 เด่นก็คือ 68 69 60 61 62 63 64 78 79 70 71 72 73 74 นะครับ จะเน้นนะครับคราวนี้ เน้นที่ 6 กับ 7 5 เป็นตัวกันนะ เน้นที่ 68 นะครับ 69 60 61 78 79 70 71 นะครับ ที่เหลือคือเป็นตัวรองนะ วงกลมคือเน้นนะครับ 68 69 60 61 78 79 70 71 นะครับ วงกลมในวงกลมคือเน้นนะ จดเอาไปทุกตัวนะครับไปเลือกสรรเอานะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับชอบก็ผ่านนะครับ5 6 7บนล่างเด่นบนล่างนะครับ คราวนี้ก็มาว่าถึงเด่นบนนะครับเด่นบน เด่นบนล้วนๆนะครับ7 8 9 0นะครับเด่นที่สุดนะเด่นบน7 8 9 0 7 8 9 0วินกับ 7 8 9 0 2 3 4 5นะครับวินกันบนเนาะ บนนะครับ7 8 9 0วินกับ2 3 4 5นะครับ เด่นที่สุด7 8 9 0นะเด่นบนนะ วินกับ2 3 4 5นะครับเล่นเฉพาะบนอย่างเดียวอันนี้บนล่างนะครับ5 6 7นะครับ5 6 7อันนี้ก็ จดเอาทุกตัวนะครับแล้วไปเลือกสรรเอานะครับไม่ชอบก็ผ่าน ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ